สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ โอเคปี 3 พี่น้องที่รักปี 2025เนี่ยเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งข้อพระคัมภีร์ที่เราใช้ เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำปีก็คือกิจการบทที่20ข้อ25สอดคล้องกับ 2025 พี่น้องที่รักครับในช่วงนี้สิ่งที่เรากำลังเรียนกันคือเรื่องของการครอบครองในชีวิตหรือว่าครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิต วันนี้เราจะเรียนกันในโรมบทที่5ข้อ17แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลาในการเรียนพระคำขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราป่าวประกาศว่าเนื่องจากการเรียนพระคำในวันนี้เราจะไม่เหมือนเดิมเรากำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูงกำลังก้าวไปอีกพระสิริหนึ่ง ขอให้การเรียนรู้พระคำในวันนี้นั้นเป็นเหมือนกับ ป้ายบอกทางอีกอันหนึ่งที่นำไปสู่การจำเริญการเติบโตการทะลุทะลวงในความเข้าใจ เราขอให้น้ำพระทัยของพ่อที่มีต่อชีวิตของเรานั้นสำเร็จ แล้วก็ไม่ว่าผู้ฟังเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่ในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูและป่าวประกาศถึงการที่พระวิญญาณของพระเจ้าจะนำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น นำมาซึ่งการปลดปล่อยหมายสำคัญการอัศจรรย์นำมาซึ่งการปลดปล่อยพระคุณและพระพรที่เป็นของเราอยู่แล้วแต่อยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณ ขอบคุณคุณพ่อครับสำหรับสิ่งเหล่านี้ในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย โอเคหัวข้ออย่างที่ผมบอกแล้วก็คือว่าหัวข้อของเราเนี่ยข้างบน บอกว่าครอบครองในชีวิตซึ่งแปลว่าครอบครองแบบกษัตริย์โอเคศัพท์ของคำเนี่ยที่เรากำลังจะเรียนกันในโรมบทที่5ข้อ17เนี่ยคำว่าครอบครองหรือว่าแม้กระทั่งครอบงำเนี่ยเป็นรากศัพท์ของการที่ ครอบครองแบบกษัตริย์โอเคดูนะครับโรมบทที่5ข้อ17บอกว่าเพราะถ้าโดยการละเมิดของคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดย คนเดียวนั้นอันนี้หมายถึงอดัมเพราะเหตุที่อดัมละเมิดไม่เชื่อฟังพระเจ้าไปกินผลไม้ โอเคไปกินผลไม้ที่พระเจ้าห้ามไว้คือผลไม้แห่ง การสำนึกในความดีและความชั่วนั้นเป็นเหตุให้ความตายครอบงำก็คือครอบงำอยู่โดยคนนั้นก็คือพูดง่ายๆคือโดยการที่อาดัมไม่เชื่อฟังคนเดียว ทำให้ความตายครอบงำมนุษยชาติทั้งหมดโอเคซึ่งจริงๆตรงนี้บอกชัดเจนนะว่าแปลว่าก่อนหน้าที่อาดัมจะทำบาปนั้นสิ่งที่ ครอบครองอยู่คือชีวิตครับเพราะว่าความตายเนี่ยแปลว่าการแยกขาด ชีวิตคือการเข้าไปติดพี่น้องเข้าใจไหมครับว่าตอนแรกที่อาดัมอยู่กับพระเจ้านั้นเขาอยู่ในชีวิตเขาเข้าไปติดฉะนั้นสิ่งที่ดีต่างๆก็ไหลมาแต่เมื่อเขาทำบาปเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายเนี่ยทำให้เกิดการแยกหลังจากนั้นเนื่องจากเขาแยกจากพระเจ้าก็คือความตายฉะนั้นชีวิตไหลมาไม่ได้มีแต่ความตายที่ครอบงำและครอบครองโอเค พระคัมภีร์บอกว่ามากยิ่งกว่านั้นโอเคมากยิ่งกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาดัมคนทั้งหลายที่รับพระคุณอันไพบูลย์อันนี้เป็นการแปลอย่างถูกต้องนะตามต้นฉบับกรีกก็คือ คนที่ได้รับพระคุณอันไพบูลย์จริงๆแล้วคือคริสเตียนครับ โอเคคริสเตียนคือคนที่ได้รับพระคุณอันไพบูลย์หมายถึงได้รับพระคุณทุกอย่างได้รับพระคุณทับซ้อนได้รับพระคุณในยุคต่อๆไปตามที่เอเฟซัสบอกพี่น้องที่รักแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่เป็นเครื่องหมายการค้าของความเชื่อของคริสเตียนคือพระคุณ พระคุณคือการได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆต่างๆที่ไม่สมควร แต่พี่น้องที่รักดูดีๆนะ การที่เราทั้งหลายจะครอบครองในชีวิตซึ่งผมขีดเส้นใต้ไว้ซึ่งหมายถึงครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตได้เนี่ย เราจะต้องรับพระคุณอันไพบูลย์โอเคพี่น้องที่รักจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยได้ให้พระคุณอันไพบูลย์พระคุณที่ไม่จำกัด โอเคพระคุณที่ไม่สิ้นสุดกับเราแต่ไม่ใช่ทุกคนรับพี่น้องเข้าใจไหมพระเจ้าให้แล้วแต่การที่เราจะสามารถครอบครองปกครองแบบกษัตริย์ในชีวิตซึ่งเป็นเรื่องของสิ่งที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ การป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งหมายถึงการครอบครอง การที่เราจะสามารถครอบครองในชีวิตเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการ ครอบครองในชีวิต สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อเรารับพระคุณอันไพบูลย์เราต้องรับพระคุณอันไพบูลย์ไม่ใช่รับพระคุณบางอย่าง ต้องรับพระคุณทุกอย่างทุกชนิด อย่างเช่นสิ่งที่สดุดี103บอกก็คือว่าอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณคือเราต้องรับพระคุณทุกชนิด ฉะนั้นพี่น้องที่รักถ้าคุณอยากจะครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตถ้าคุณอยากจะขยายแผ่นดินอำนาจการครอบครองของพระเจ้า โอเค สิ่งที่เราจะเป็นต้องทำเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องรับพระคุณอภัยบูลย์รับเอาทุกอย่างครับ ไม่เพียงแต่ <laughs> ไม่ลืมนะคุณจะต้องรับและดำเนินชีวิตตามนั้น โอเคเพราะว่าการที่คุณรับพระคุณอันไพบูลย์ทุกอย่างทุกชนิดเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิต ให้ผมบอกเรานะว่าการครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตเนี่ยเป็นน้ำพระทัยพระเจ้ามาตลอด โอเคไว้ผมจะค่อยๆอธิบายจริงๆปฐมบัญญัติเมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมเนี่ยพระเจ้าสร้างให้เขาปกครองครอบครองโลกนี้ก็คือครอบครองแบบกษัตริย์ แท้ที่จริงแล้วอาดัมเนี่ยปกครองโลกนี้ครอบครองโลกนี้ในฐานะตัวแทนของพระเจ้าพี่น้องเข้าใจไหมครับแท้ที่จริงแล้วบุคคลแรกที่เป็น เจ้าโลกหรือผู้ครองโลกเนี่ยจริงๆแล้วคืออาดัม ฟังนะครับ อาดัมไม่ใช่เจ้าของโลกพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกตลอดเพราะพระองค์เป็นผู้สร้างแต่การเป็นเจ้านายของโลกหรือการปกครองโลกนั้นพระเจ้าได้มอบให้กับอาดัมเอวา แต่เนื่องจากอาดัมเอวานั้นพลาดถูกล่อลวงอำนาจการครอบครองตรงนี้หรือสิทธิอำนาจในนี้ได้ถูกส่งไปให้กับ มารครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูซึ่งเป็นอาดัมคนสุดท้ายพระองค์ได้เชื่อฟังพระบิดาจนถึงที่สุด และนำมาซึ่งการไถ่บาปแล้วพระองค์ได้ไปกระชากเอาสิทธิอำนาจที่อยู่ในมือมารพระองค์ได้กระชากออกมา โอเคในขณะที่พระองค์ตกนรกแทนเราพระองค์ได้ไปกระชากสิทธิอำนาจนั้นคืนมา และจริงๆแล้วก็คือผมเชื่อว่าขณะที่พระองค์กระชากมาขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นไปถึงพระบิดาพระองค์ได้มอบให้และในที่สุดพระบิดาได้มอบคืนให้กับพระองค์นั่นเป็นสาเหตุที่ มัทธิวบทที่28ในพระมหาบัญชาพระเยซูพูดว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดทั้งในสวรรค์และแผ่นดินโลกทรงมอบไว้กับพระองค์พี่น้องเห็นยัง สิทธิอำนาจทั้งหมดปัจจุบันนี้ถูกมอบไว้กับพระองค์นั่นแปลว่าคนที่เป็นเจ้าโลกหรือผู้ครองโลกในปัจจุบันนี้คือพระเยซูคริสต์ครับ โอเคพี่น้องเห็นไหมเห็นการเคลื่อนไหวไหมว่าตอนแรก โอเคคนแรกที่เป็นเจ้านายหรือผู้ครองโลกคืออดัมต่อมาเนื่องจากอดัมเพลี่ยงพล้ำถูกหลอกมันถูกมอบให้กับมารซาตาน และขณะนี้ขณะที่พระเยซูเชื่อฟังพระองค์ได้ไปกระชากคืนมาและพระเจ้าได้มอบสิทธิอำนาจทั้งหมดให้กับพระองค์ฉะนั้นปัจจุบันนี้ผู้ครองโลกหรือเจ้าโลกจริงๆคือพระเยซูคริสต์ครับ แต่โอเคเรารู้ว่าพระเยซูจะเสด็จมาครอบครองโลกนี้พันปีแต่ปัจจุบันนี้โอเคขณะที่พระเยซูเสด็จกลับไป พระเยซูให้เราเป็นตัวแทนของพระองค์ในการครอบครองปกครองโลกนี้แทนพระองค์ ทุกครั้งที่เรามีการครอบครองโลกนี้เรามีการทำลายการงานของศัตรูเรามีการปล้นเอาคนที่เป็นเชลยซึ่งเป็นคนของมารซาตานมาโอเคทุกคนที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆเป็นเชลยของมารแต่เราได้ไปพาเขามารู้จักกับพระเจ้าโดยความเป็นจริงเรากำลังขยายแผ่นดินของพระเจ้าเรากำลังครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตเรากำลังขยายแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องเห็นยังฉะนั้นปฐมบัญญัติของพระเจ้าซึ่งพูดถึงการที่มนุษย์จะครอบครองนั้นถึงแม้อาดัมเอวาทำบาป ปฐมบัญญัติก็ไม่ได้ถูกยกเลิกพระเจ้าวางแผนโดยการที่พระเยซูคริสต์จะมาเอา โอเคเอาสิทธิอำนาจนี้คืนมาและปัจจุบันพระเยซูอยู่กับเราเราเป็นคนที่เป็นตัวแทนในการใช้สิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ในการครอบครองในชีวิต โอเคนี่ไม่ใช่การครอบครองหลังจากตายนี่ไม่ใช่ครอบครองใน พันปีร่วมกับพระเยซูคริสต์แต่เป็นการครอบครองในชีวิตเนื่องจากเราอยู่ติดกับพระเยซูคริสต์ เราอยู่ติดกับพระเจ้าชีวิตไหลมาเรากำลังครอบครองแบบนี้ดูต่อไปนะการที่จะครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตนี้ได้เนี่ย อันแรกคือต้องรับพระคุณอันไพบูลย์ไม่ใช่รับพระคุณบางอย่างเราจะต้องรู้และรับพระคุณทุกอย่างไปดูสดุดี103ข้อ2ถึงข้อ5ในเรื่องนี้และ2ครับ รับความชอบธรรมเป็นของขวัญอันนี้เป็นการแปลแบบที่ถูกต้องนะพี่น้องเข้าใจไหมครับคือเราจำเป็นต้องรู้ว่าเราเป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อ เราเป็นคนชอบธรรมเนี่ยเพราะเรารับเอาเป็นของขวัญไม่ใช่เกิดขึ้นจากการกระทำดีของเราไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำอะไรเลย โอเคแล้วเรื่องเดียวที่ความชอบธรรมนี้จะหายไปก็คือถ้าเราโยนทิ้ง และโยนทิ้งโดยการไม่เชื่อเลิกเชื่อฉะนั้นพี่น้องที่รักอย่าทำแบบนั้น สิ่งที่จะทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตอันแรกเราต้องรับพระคุณอันไพบูลย์และอันที่สองเราต้องรับความชอบธรรมเป็นของขวัญ เราต้องตระหนักถึงความจริงข้อนี้ว่าสาเหตุที่เราชอบธรรม ไม่ใช่เพราะเกี่ยวข้องกับการกระทำหรือความตั้งใจอะไรของเราทั้งนั้นแต่เกี่ยวข้องกับการที่เรารับเอาโดยความเชื่อครับ และสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าคนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตอยู่โดยความเชื่อเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อตรงกลางก็คือความเชื่อ พี่น้องเข้าใจไหมครับไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำอะไรทั้งนั้น โอเคแล้วดูอันที่3โอเคถ้าพี่น้องจะครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิต อันแรกรับพระคุณอันไพบูลย์อันที่สองรับความชอบธรรมเป็นของขวัญจงตระหนักถึงความจริงข้อนี้ โอเคว่าทั้งหมดที่ทำให้เราชอบธรรมพระเจ้ายอมรับเราทั้งหมดที่เราได้มาตรฐาน ISO ติ๊กผ่านทั้งหมดเป็นเพราะการที่เรารับเอาความชอบธรรมเป็นของขวัญพี่น้องสังเกตว่าทั้ง1และ2เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของการรับไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำพระคุณคือการได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆเห็นปะไม่ได้ขึ้นอยู่เราไม่ได้ทำให้ได้รับอันที่สองการรับความชอบธรรมเป็นของขวัญก็คือการได้ฟรีฉะนั้นถ้าพี่น้องดูดีๆเนี่ยจะรู้ว่าทั้งสองอันคือการรับพระคุณหรือรับความชอบธรรมเป็นของขวัญคือการได้เปล่าคือการรับฟรีทั้งหมดที่เราจำเป็นต้องทำคือรับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงรับเอาทั้งหมดจงรับเอาพระคุณอันไพบูลย์จงรับเอาความชอบธรรมเป็นของขวัญและจงตระหนักว่าที่คุณชอบธรรมทั้งหมดไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำแต่ขึ้นอยู่กับการที่คุณรับเอา แล้วมาดูประเด็นที่3เห็นไหมเขาบอกว่าจะครอบครองซึ่งแปลว่าครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ พี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าทั้งหมดที่เราได้รับพระคุณอันไพบูลย์ทั้งหมดที่เรารับความชอบธรรมเป็นของขวัญเกิดขึ้นเพราะพระเยซูคริสต์ และจริงๆถ้าพี่น้องไล่ดูจะรู้ว่ามันสมเหตุสมผลก็คืออดัมคนแรกไงไม่เชื่อฟังทำให้ความตายมา อดัมคนสุดท้ายเชื่อฟังพระบิดาจนถึงที่สุดทำให้ชีวิตมา เห็นไหมแล้วทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพูดง่ายๆคือพระเยซูคริสต์นำเรากลับไปถูกปฐมบัญญัติ พระองค์ได้เอาสิทธิอำนาจนั้นกลับคืนมาโดยการอยู่ในเราแล้วให้เราเป็นคนที่เป็นตัวแทนของพระองค์ในการใช้สิทธิอำนาจนี้ปัจจุบันนี้คริสเตียนที่เข้าใจ เรากำลังขยายแผ่นดินของพระเจ้าเรากำลังขยาย ครับขยายแผ่นดินขยายอำนาจการครอบครองฉะนั้นจงเข้าใจเรื่องนี้ว่าขณะที่เราอยู่ในปีแห่งการป่าวประกาศ แผ่นดินของพระเจ้าให้รู้ไว้ว่าคนที่ป่าวประกาศแล้วทำให้สิ่งนี้เป็นจริงในปัจจุบันคือเราที่เป็นผู้เชื่อ แต่เงื่อนไขคือเราต้องรับพระคุณอันไพบูลย์รับทุกอย่างไม่ลืม เราต้องรับความชอบธรรมเป็นของขวัญตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าทั้งหมดที่เราชอบธรรมไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดๆเลยแต่เรารับเอามาเนื่องจากพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเป็นแบบนี้เราจะครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่เหมือนกับที่พระคัมภีร์โรมบอกก็คือสรรพสิ่งรอการปรากฏของลูกของพระเจ้าการปรากฏแบบลูกของพระเจ้าก็คือไม่เพียงแต่ได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้าแต่ดำเนินชีวิตแบบลูกของพระเจ้าคือเหมือนพระเยซูคริสต์ โอเคและในประวัติศาสตร์ก็มีบางคนที่ดำเนินแบบนั้นเช่นเปโตรเปาโลพวกอัครทูตเขาดำเนินด้วยความเข้าใจเขาครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตทุกที่ที่เขาไปเขาทำลายการงานของศัตรู เขาขับผีเขารักษาโรคและนั่นคือน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับคริสเตียนทุกคน ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงพืชยืดอกผงกศีรษะ จงรับพระคุณอันไพบูลย์จงรับความชอบธรรมเป็นของขวัญและให้รู้ว่าทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะพระเยซูคริสต์ยกย่องพระองค์มองที่พระองค์เพ่งมองที่พระองค์แล้วขยายแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand 111เนี่ย แปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111โอเค พี่น้องที่รักครับเรา เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วภายใน3ปี1 2 3โอเคก็คือปี2028เนี่ย2028สำคัญยังไง2028จะครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยครับ ฉะนั้นเราตั้งใจที่จะรักประเทศไทยด้วยตัวเลข1 3ตัว1แรกมีผู้เชื่อ1ล้านคนตอนนี้เรามีผู้เชื่อประมาณ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คน1ที่3โอเคมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100เราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1ล้านคน ภายในปี 2028 ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ธรรมดา ขอเพียงแต่เรากลับใจคริสเตียน 5-6 แสนคนกลับใจอย่าว่าแต่1ล้านเราสามารถทวีคูณได้ทุกปีครับ โอเคแล้วก็มีชีวิตทุกวันอยู่เพื่อจะป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเมื่อเราป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้ามันไม่ใช่แค่คำพูดครับ เมื่อเราป่าวประกาศว่าพระเจ้าครอบครองมันจะมีหมายสำคัญเกิดขึ้นก็คือผีจะต้องถูกขับออกถ้ามันอยู่ที่นั่น แล้วก็ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บจะต้องถูกรักษาเพราะการงานโรคภัยไข้เจ็บมาจากวิญญาณชั่วมาจากผีพระเจ้าเป็นผู้รักษาฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วออกไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าทุกวันตั้งใจทำถ้าไม่ได้ทำต่อหน้าให้มาเอามาให้ทำออนไลน์ ความหมายคือมาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซของผมไปแปะ โอเคแล้วก็แปะตามกลุ่มแปะสาธารณะอธิษฐานเพื่อให้คนที่ได้ดูนั้นตัดสินใจที่จะดูและเชื่อในพระองค์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามารับสิ่งที่สำคัญมากก็คือมหาสนิท มหาสนิทแปลว่าสนิทมากเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ พระกายของพระเยซูแตกหัก โอเคเพื่อให้เราหายดีด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูคริสต์ เราทั้งหลายได้รับการรักษาหายผมป่าวประกาศว่าผู้ฟังทุกคนหายจากโรคภัยไข้เจ็บผมป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าถ้ามีการงานของวิญญาณชั่วรบกวนเราสั่งให้มันออกไปแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายแผนงานของพระเจ้าได้รับการสถาปนาครอบครัวรักพระเจ้า โอเคฮันนีมูนกลับมาใหม่แผนงานของพระเจ้าเต็มไปด้วยสิ่งดีมีการปลดหนี้มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราป่าวประกาศถึงการครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตในฐานะตัวแทนของพระเจ้าเราป่าวประกาศสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์รับด้วยใจขอบพระคุณพี่น้องที่รัก ลองสำรวจดูผมป่าวประกาศว่าพี่น้องหายโรคแล้วครับ คำอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยผู้ป่วยและชีวิต องค์พระผู้เป็นเจ้าจะให้เขาลุกขึ้น ดังนั้นผมป่าวประกาศว่าทุกโรคภัยทุกสาเหตุ ถูกทำลายแล้วคุณหายดีในนามพระเยซูคริสต์สำรวจทำบางอย่างที่ปกติคุณทำไม่ได้ครับ ผมป่าวประกาศนะคนตาบอดมองเห็นหูหนวกได้ยินเป็นใบ้พูดได้คนที่นอนเป็นผักลุกขึ้นยืนคนที่นอนติดเตียงหายโรคครับในนามพระเยซูคริสต์ ผมป่าวประกาศว่านี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเพราะว่าพระเยซูได้จ่ายราคาแล้วพระองค์ได้เจ็บปวดเพื่อเราหายดีโอเคพระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเรา พระฤทธิ์พูดถึงอะไรพระฤทธิ์พูดถึงการเยอะแยะเลยครับเรื่องหนึ่งก็คือเราได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิดฉะนั้นถ้าคุณ เชื่อในพระเยซูคริสต์ โอเคว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นคุณรอดแล้ว บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกเรียบร้อยจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อ โอเคจงเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าในการติดตามพระองค์ พี่น้องที่รักจงตั้งใจจะป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ผมป่าวประกาศถึงสิ่งดีที่มาถึงชีวิตของเรานะในปี 2025 เลข 5 เป็นเลขแห่งพระคุณฉะนั้นผมป่าวประกาศถึง พระคุณ2เท่า ความโปรดปราน2เท่า เสียงหัวเราะ2เท่ามากกว่าเดิม2เท่าเร็วกว่าเดิม2เท่าผมป่าวประกาศถึงการทะลุทะลวงและสิ่งดี พี่น้องที่รักครับทำไมไม่เปิดรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อดูกับครอบครัวเด็กก็ดูได้ตรงไหนที่ยากคุณก็อธิบายรับมหาสนิทด้วยการอธิษฐานด้วยกันคุณสามารถใช้รายการนี้ในการดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ออนไลน์ก็ได้ onsite ก็ได้เสร็จแล้วก็คือถกอภิปรายเน้นการนำไปใช้ โอเคผมอนุญาตใช้สิ่งนี้ให้เป็นพระพรครับพี่น้องที่รักลองดูสัก10 วัน โอเคเข้ามาฟังรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อและเห็นตัวเองจำเริญขึ้นเห็นหมายสำคัญการอัศจรรย์เกิดขึ้นเห็นการหายโรคเกิดขึ้นเห็นการปลดหนี้อย่างอัศจรรย์เกิดขึ้นผมปลดปล่อยการงานและพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เหนือชีวิตของพี่น้อง โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันเข้ามาฟังและจำเริญขึ้น เอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลภขอพระเจ้าให้พรครับอย่าลืมครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตโอเครับพระคุณอันไพบูลย์รับความชอบธรรมเป็นของขวัญให้รู้ว่าทั้งหมดเกิดขึ้นโดยพระเยซูคริสต์เริ่มทำสิ่งนั้นขยายแผ่นดินของพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมนวู้ฮู้